หมอลำค่ะพี่น้องหมอลำอ่าอ่ะคุณแม่แนะนำตัวนะคะ
แม่นุจรีเมืองชุมแพค่ะ
นี่คุณแม่นุจรีเมืองชุมแพนะคะพี่น้องหมอลำน้องใหม่เมืองชุมแพ ระหว่างพักฝนตกเขาก็จะมาฟังฟังเสียงแม่นะคะ เอออ่ะคุณแม่อารัมจะก่อนนะคะ <laughs> เอาเร็วจะก่อนเนี่ย
ยายบุญมันไปกะฮู
เออ
บ้านเราอยู่บ่ไกลว่า เคยไปจัดจานแพ้ แค่ผ่านนั้นส่วนมือ คนเขาลือบ่เคยกันอยากได้จานเป็นเคยไง จากคนใดจังสิได้ จานมาไว้ ถ้าหัวมือ หลายปีเดือนจะค่อยด่าหลายพรรษาจะค่อยเป็นจานเอ้ยจานเป็นสึกฟ้าแม่สิเอิญเป็นเคยเข้าก่อนเก่า ยายสิกันอาสาเอา จานมาเอาบ่คือแจงสตางค์แดงไม่เตียงงานกินเลี้ยงแม่เต็งเอง ให้คนตาแบ่งแบ่ง ว่ายายเพียงได้เคยจาน หน้าคงบ้านบ้าน ได้ยังตั้งสำรองไว้ ไปทางไหนให้พาเอิญ ได้บุญเบิดบ่พิงแม่ สาธุแม่ คนเดจานแท้แท้ ดำแหล่ กะสร้างตาม พี่น้องเอ้
อ่าพี่น้องก่อนล่ำจากคุณแม่นุจรีเมืองชุมแพนะคะเออแล้วว่าฝนตกถ้ากับว่าฟังหมดจากก่อนล่ำมวลมวลค่ะสมัยเก่าเออ
ย
อ่ะคุณแม่ฝากผลงานนะคะช่วงสุดท้ายค่ะ
ฝากผลงานผลงานหมอลำเรืองที่จะห้ามจานยังไงเสียงหอยไปรับกันไปค่ะพี่น้องเด้อ
อ่า
จากทีมงานน้องใหม่เมืองชุมแพนะคะ
อ่า
ผู้ใดมีกะมีงานมีการอย่างจะเรียกร้องอยากให้ลูกหลานไปรับใช้ก็ โทรมาได้นะคะ
ค่ะ
มาได้นะคะ ค่าจ้างก็ตามราคาตาม เอ่อเงินตามท่อนนั่นแหละนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ถ่ายคลิปเก๋ๆนี่แหละ บรรยากาศฝนตกโอ้ย หัวมันหล่น อืม